守りたいものを見つけた。行く。はっ。覚悟し。はっ。終わった。
โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็เป็นคลิปสุ่มกาชากันอีกเช่นเคยนะครับผมนะเนื่องจากว่ามันได้มีกาชาเข้ามานะครับผมนะกาชาเนี่ยต่อจาก ตัวละครอิชคานเลยนะครับผมนะแล้วก็เป็นที่ทุกคนเดาถูกนะครับผมนะว่าตัวที่ต่อจากอิชคานเนี่ยไม่น่าพ้นเชท่านะครับผมนะ ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะครับผมนะเชท่าเข้ามาต่อเลยนะครับผมนะโอ้โหสองคู่นี้สองคนนี้ไม่เคยห่างกันไปไหนนะครับผมนะโอ้โหขนาดดูภาพ artwork level 100นะครับผมนะรู้เลยนะครับผมนะแหม่ไม่เคยห่างไปไหนกันจริงๆนะครับผมนะสำหรับสองตัวละครนี้เนาะก็โอเคนะครับผมนะ ก็อันนี้เป็นกาชาต่อจากของอิชคานเลยนะครับผมนะ Journey to the Future Part ที่2นะครับผมนะสำหรับกาชานี้เนาะชื่อกาชามันเนาะ นอกจากกาชาแล้วนะครับผมนะก็จะมีอีเวนต์ใหม่ให้ลงด้วยนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่ารหัสนี้ยังไม่ได้ลงอีเวนต์ก่อนหน้านี้เลยนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมีอีเวนต์อันนี้อยู่นะครับผมนะอย่าลืมไปลงกันนะครับผมนะมีอีกหลายอีเวนต์เลยที่ผมยังไม่ลงนะครับผมนะ เยอะมากนะครับผมสำหรับรหัสเนี้ยคือยังไม่ค่อยมีเวลามานั่งเล่นนะครับผมนะแต่รีวิวนู่นรีวิวนี่นะครับผมนะนานๆทีจะเข้ามาเนาะ โอเคนะครับผมนะก็ อันนี้ผมก็น่าจะอันนี้ผมลงเสร็จไปแล้วช่างมันนะครับผมนะวันนี้เรามารีวิวกาชากันนะครับผมนะสำหรับกาชาในวันนี้เป็นตัวละครเชท่านะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับผมนะว่าตัวละครนี้มี skill อะไรบ้างนะครับผมนะหรือว่ามีอะไรเป็น Special Partner เนาะ สำหรับตัวละครเชท่าตัวนี้ใช้ rapier เป็นอาวุธนะครับผมนะเป็นธาตุ non elemental นะครับผมนะ โอเคสำหรับ skill แรกนะครับผมนะเป็น skill B เนาะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะแบบ strong เนาะหลังจากนั้นจะ break skill ได้ 50% นะครับผมนะแล้วก็ยังเป็นตัวที่สามารถ stack damage ได้นะครับผมนะทีละ7%นะครับผมนะตีทีหนึ่งนะครับผมนะเพิ่ม Attack 7%ให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับผมนะไม่ได้เพิ่มให้ทีมนะเพิ่มให้ตัวเองเท่านั้นนะครับผมนะ max สูงสุดอยู่ที่ 30% เลยนะครับผมนะ ก็คือยิ่งเชท่าตัวนี้ที่ออก turn เยอะเนี่ย มันก็ยิ่งจะยิ่ง stack damage ตัวเองได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมนะยิ่ง turn ผ่านไปเยอะๆเชท่าก็ยิ่งเก่งขึ้นนะครับผมนะ skill ที่ 2 เป็น skill A นะครับผมนะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวแบบ Extra Strong เนาะแล้วก็เช่นเดิมนะครับผมนะ สามารถ stack damage attack ขึ้นไปได้เรื่อยๆ ตันอยู่ที่ 30%นะครับผมนะเนาะสามารถใช้สกิล B กับสกิล A สลับกันได้นะครับผมนะไม่ใช่ว่าใช้สกิล B อย่างเดียวนะครับผมนะใช้สกิล B กับ A สลับกันได้ มันสามารถ stack ซับซ้อนกันได้นะครับผมนะเนาะสกิลที่3นะครับผมนะ Enchant Mode นะครับผมนะสกิล Enchant Mode เนาะเป็นการเข้าสู่สถานะ Enchant Mode แล้วก็ลดเกราะกายภาพนะครับผมนะฝั่งตรงข้ามลงทุกตัวเลยนะ 10%เป็นเวลา1 turn นะครับผมนะก็ เป็นสกิลที่ดีนะครับผมนะเป็นสกิลที่ลดเกราะกายภาพเนาะโอเค Incarnate Skill นะครับผมนะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวเนาะ damage นะครับผมนะจะถูกเพิ่มขึ้น 15%ถ้าศัตรูมีลดเกราะเวทหรือลดเกราะกายภาพอยู่นะครับผมนะก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 15%สำหรับ Incarnate Skill เนาะ หลังจากนั้นนะครับผมนะพอหลังจากเปิด Enchant Mode แล้วนะครับผมนะ damage สกิลก็จะถูก buff ขึ้นมาหมดนะครับผมนะสำหรับสกิลแรกเป็นสกิล B เนาะสิ่งที่ถูก buff ขึ้นมานะครับผมนะจะเป็นเรื่องของการเบรกนะครับผมนะตัวละครนี้เบรกได้ถึง 75%นะครับผมนะเนาะแต่อันนี้เป็นแค่สกิลเลเวล2เนาะแต่ถ้าอัพเลเวลสูงๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันเบรกได้เยอะกว่านี้อีกนะครับผมนะก็ไหนจะองค์ประกอบของทีมอีกนะผมว่าแต่ในนี้มันเขียน 75%แล้วก็พูดตาม 75%ไปก่อนเนาะนะครับผมนะแต่มันเบรกได้เยอะมากนะครับผมนะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มเอาตัวละครที่มันเบรกได้มากขึ้นเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะเนาะ แล้วก็สกิลที่2เป็นสกิล A เนาะสกิล A เนี่ยจะถูก buff ขึ้นมาคือเพิ่ม damage อีก 15%นะครับผมนะถ้าศัตรูมีลดเกราะเวทหรือลดเกราะกายภาพนะครับผมนะก็จะเหมือน Incarnate Skill เลยนะครับผมนะส่วน Incarnate Skill เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการ buff ความแรงขึ้นนะครับผมนะประมาณนี้เนาะ Virgil Celestial Flower เนาะโอ้โหชื่อเท่นะ Incarnate Skill มันนะครับผมนะ Incarnate Skill ของเชธานะ สำหรับ rune ของเชธานะครับผมนะเป็นการลดการใช้ mana ลงนะครับผมนะ 5%แบบไม่มี limit turn นะครับผมนะแล้วก็เพิ่ม 6%นะครับผมนะ Attack เมื่อเริ่มต่อสู้เป็นเวลา2 turn เนาะผลของเอฟเฟกนี้นะครับผมนะจะถูกใช้ก็ต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็น non elemental เท่านั้นนะครับผมนะต่อประมาณนี้เนาะนะครับผมนะ Special Partner ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมนะอิสคานแน่นอนสำหรับเชธาตัวนี้อิสคานนะครับผมนะ สำหรับ party skill เนาะ Leader Skill นะครับผมนะจะเป็นการเพิ่ม Attack ให้ทีม Non Elemental เราทั้งหมด 5% นะครับผมนะเนาะเพิ่ม Attack เนาะส่วน Member จะเพิ่ม Attack ให้เปอร์เซ็นต์เดียวกับทีม Non Elemental เรานะครับผมนะส่วนตัวละครตัวอื่นเนาะโอ้โหตู้นี้น่าสุ่มจัดนะครับผมนะ โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> ผมมองแค่ตัวข้างบนนะ พอมามองข้างล่างปุ๊บโอเยเบอร์คูลี่กับ Kirito <laughs> โอ้โหพระเจ้าไอ้สองตัวในตำนานนะครับผมนะโอ้โห อย่าได้ออกมานะครับผมนะอย่าเลยอย่าได้ออกมาเชียวนะครับผมนะ Alice ตัวนี้ยังพอได้อยู่นะถ้าเอาไปใส่คู่กับ Eugeo ผมว่ามันยังใช้ได้นะ เพราะมันมี buff critical damage อยู่นะครับผมนะให้กับทีมเนาะผมว่าอันนี้ได้อยู่นะครับผมนะ ตัวนี้ก็โอเคนะ พูดถึงนะครับผมนะทีเซ่เนาะแอดมินกับเอโตเกียแน่นอนนะครับผมนะอันนี้โอเคมากเอโตเกียนี่ตัวรับ damage ให้กับทีมเลยนะครับผมนะแอดมินก็ตัวแบบว่าทำ damage เนาะ stack damage ได้นะครับผมนะเห็นไหมเนี่ยมันเพิ่ม attack ให้กับทีมเราทุกตัวเลยนะครับผมนะเก่งมากแอดมินตัวนี้เนาะโหเพิ่ม attack ให้กับทั้งทีมนะเอาไปใส่คู่กับเชท่าได้ดีเลยนะครับผมนะ โอเค ดูสิสำหรับกาชานี้เนาะเข้ามาตั้งแต่วันที่ 23 เดือน 9 นะครับผมนะตอนบ่ายโมงถึงวันที่ 10 เดือน 10 10 เดือน 10 อะไรล่ะ 10 เดือน 10 นะครับผมนะตอนเที่ยง 59 ก็จะออกไปนะครับผมนะกาชานี้จะมีอีกกาชาหนึ่งเข้ามานะครับผมนะเป็นกาชาเชท่า Pick Up เนาะก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งนะครับผมนะก็น่าจะคล้ายๆกับตู้ของอิชคานนะครับผมนะแต่ตัวละครตัวรองในตู้เนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะโอเคนะครับผมนะ สำหรับ step เนาะ step 1 step 3นะครับผมนะ125 diamond เนาะ step 5 step 7การันตี4ดาวตัวหนึ่งหรือมากกว่าแล้วแต่ดวงเนาะ step 8นะครับผมนะตั้งแต่ step 8เป็นต้นไปอัพ rate 4ดาวขึ้น 1.5 เท่านะครับผมนะเนาะ มา สำหรับ drop rate นะครับผมนะเชท่าอยู่ที่ 1.5% เลยนะครับผมนะส่วนตัวอื่นเนี่ยจะอยู่ที่ 0.167 เนาะสำหรับตัวละครรองที่เป็นอะไรนะ เป็น Pick Up Rate นะครับผมนะก็จะมีเอนโทเกียนะครับผมนะแอดมินทีเซ่ Alice เบอร์คูลี่แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Kirito GGO นะครับผมนะเนาะ ส่วนอาวุธนะครับผมนะอาวุธเชท่าเนาะก็เป็น rapier เนาะอย่างที่บอกนะครับผมนะเอโคซอสนะครับผมนะโอ้ใช้ได้นะเป็นการเพิ่ม Attack กับ Critical 12% นะครับผมนะให้กับผู้สวมใส่เนาะเพิ่ม Attack 5%เมื่อผู้สวมใส่ใช้ skill Assault นะครับผมนะอู้งั้นแปลว่าเมื่อตอนเชท่าใช้ตอนที่ศัตรูมีลดเกราะกายภาพหรือลดเกราะเวทเนี่ยตอนเปิด Enchant Mode ด้วยนะ damage เนี่ยจะได้เพิ่มขึ้น 20% เลยนะจับว่าโอเคมากนะครับผมนะเนาะโหตอนใช้ skill A คือ damage กระจายเวอร์นะครับผมนะแล้วก็ ลดการใช้ mana ลง 10% นะครับผมนะก็เอาไปใส่กับ rune ได้นะนะครับผมนะเอาไป combo กับ rune ได้ดีเลยแหละ โอเควันนี้ก็นะครับผมนะมาเดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มจากอาวุธก่อนเราไม่ได้สุ่มอาวุธกันมานานแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มจากอาวุธก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะ Echo Sword เนาะ ก็ถ้าได้มาก็ดีนะครับผมนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เริ่มจากอาวุธก่อนเลยวันนี้ มาหลังจากอธิบายกันมายาวนานนะครับผมนะมา ปึ๊บม่วงไม่ม่วง ฟ้าอีกแล้ว แม่ฟ้าอีกแล้ว ฟ้าอีกแล้วครับผม นี่แหละอันนี้แหละ โอ้โห ค่อยๆลุ้นไปนะค่อยๆลุ้นค่อยๆลุ้นเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น แลบเพีย แม่งเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอาเข้าไป วินอาร์ค วินอาร์ค วายอาร์ค เอาละ2ดาวรัวแล้วตอนนี้ ดาบคู่อันกากๆ <laughs> แม่งเอ้ย ดาบฝึกหัดเลยอันนี้ โอ้โห ชัดเจน ไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วล่ะทุกคน ข้ามเลยดีกว่าเนาะ อย่าให้เสียเวลาเลยนะครับผมนะ มา โอเค ต่อไปนะครับผมนะ เรามาที่อันหลักกันเลยนะครับผมนะ เชท่าออกมาเหอะนะ ออกมาเลยนะ อย่าให้ผู้พร่ำทำเพลง อย่าเสียเวลา ออกมาเลย เชท่า ออกมา <laughs> แม่
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
แม่ อย่าออกนะไอ้2ตัวล่างอะ
かしこまりました。
อย่าออกเด็ดขาดนะ
システムコール。
กดไปเลยโอ้โหเงียบกิ๊บ
バーストエレメント。
เงียบกิ๊บ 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 โอ้ กดข้ามเลยทุกคน ไม่น่ามีหรอก โอ้โห เจ๊งนะครับผมนะ วันนี้เจ๊งไม่เข้าเป้านะครับผมนะ ไม่ได้เหมือน2คลิปที่ผ่านมาเลย เกลืออีกแล้ว โอ้ย ไป สุ่มฟรีสเกลสักหน่อย เกลือประจำนะ เฮ้ย ได้ตัวรองตู้ไม่ก็
かしこまり。バーストエレメント。
แบบไอ้นี่เลยอะ <laughs> แบบไม่ได้เลยเลยอะ เป็นอย่างนั้นตลอด โอ้โห ยังจะไอ้นี่ให้อีกเนาะ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะ ใจเย็นๆนะครับผมนะ เดี๋ยวผมมีไอ้นี่ให้เปิดอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมมีตั๋วฟรีเปิดนะครับผมนะ เราไม่จบกันแค่นี้แน่นอนเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดตั๋วนี้อีก5รอบนะครับผมนะ อยู่ไหนเนี่ย นี่ผมจะเปิดตัวนี้อีก5รอบเลยนะครับผมนะ 5รอบเลยนะ มา นะครับผมนะ นะครับผมนะ มา
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
รอบแรก
かしこまりました。
ดูซิว่าดวงเราจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้
バーストエレメント。
แม่ โอเค ไม่น่ามีอะไร ข้ามไปเลย รอบแรกนะครับผมนะ รอบที่2ขอตัวใหม่อ่ะ ขอตัวใหม่เฮ้อนะ
お待たせいたしました。
ขอเฮ้อตัวใหม่ที่แบบ
何階をご利用でしょうか。
ไม่มีอ่ะ เอามาเล่นอ่ะ
かしこまりました。バーストエレメント。
อยากได้ เงียบดีใช้ได้ เงียบเลย โอ้โห ดวง นะครับผมนะ ดวง หายไปไหนหมด
お待たせいた
กดข้ามเลย
かしこまり。
เสียเวลาจัด
バーストエレメント。
โอ้โห โอ้ โอ้ เฮ้ย แต่ประตูฟ้าปิดท้าย มาแล้วแหละ จังหวะนี้ <laughs> จนได้ โดนเอกิวดัก เรียบร้อยครับ เจ๊ง โห เซลก้าก็ดัก แหม เรียบร้อยครับ เจ๊งเลย จังหวะนี้ ไม่น่ามาแหละทุกคน โอ้โห ดวงวันนี้แม่ง นี่แค่รอบที่3นะเนี่ย ไป กด skip เลย นั่นแหละ ไม่มา โดนเอกิวมันดักไปแล้วนะครับผมนะ เอกิวนะครับผมนะ โอ้โห รอบ4 แล้วนะ
お待たせいたし、かしこまります。バーストエレメント。
โอ้โห กูบ้าตาย ถามจริง โอ้ มันเงียบเลยขนาดนี้ปะเนี่ย โอ้ ข้าม โอ้โห มารอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน เกลือมากเลยอ่ะ โห คือมันเกินไปนะ อย่างน้อยๆเนี่ย ต้องมีสักตัวหนึ่งนะ
お待たせいたしました。何回かしこまります。バーストエレメント。
โอ้โห ไม่ต้องลุ้นเลยอะ บอกเลย โอ้โห แม่ง โอ้โห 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 โอ้ 5 รอบผ่านไปนะครับผมนะ ก็นี่แหละนะครับผม <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ สำหรับตั๋วฟรีนะครับผมนะ ก็ ไม่ได้แปลกใจอะไรเลยนะ ไปเอาอย่างนี้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะ โอ้ มันจะไม่มี4ดาวจริงๆเหรอ คือมันไอ้นี่มากเลยนะ
かしこまり。バーストエレメント。
โอ้โห มันโหดมากเลยนะทุกคน มันจะไม่มี4ดาวจริงๆเหรอ
かしこま。バーストエレメント。
แม่ง กว่าจะมา เอาขอรอบเนี้ย ขอเป็น Alice ด้วยอะ เยอะละ ให้ไปเยอะละ ขอเป็น Alice เถอะนะ ขอเป็น Alice เถอะ อย่าเอาตัวอื่นมา ไม่เอา เอา Alice นะครับผมนะ อยากได้ Alice ธาตุดิน อย่าเอาหิน limit break มันอะ ไม่ใช่หรอก นะ มาเถอะ โอ้โห เปิดไปตั้งกี่รอบกว่าจะมา เมื่อกี้เปิดกาชาไปอันนึงเนาะ กาชาสุ่มเสียเพชรอะนะ รอบนึง แล้วก็สุ่มตัวฟรีอีก 5 รอบ แล้วก็มาสุ่มไอ้นี่อีก2 รอบกว่าจะได้ รวมๆเลยเนี่ย 5 6 7 8 8 รอบกว่าจะออก จะบ้าตาย โอ้โห โอ้ ขอ Alice ก็ไม่ได้เนาะ เอา Asuna มาให้อีก โอ้ พอนะครับผมนะ โคตรเกลือเลย เกลือมากนะครับผมนะ โอ้โห แม่ง หนักหนาสาหัสมากคลิปนี้ ไม่มีอะไรออกเลยนะครับผมนะ เป็นอะไรที่แบบว่าเจ๊งหนักจริงๆนะครับผมนะ ก็สรุปผลวันนี้เนาะเกลือกินนะครับผมนะเกลือกัดกินร่างกาย กัดก่อนถึงหัวใจเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะ ใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะ ก็เหตุผลที่คนเขาเลิกเล่นกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเพราะแบบนี้แหละนะครับผมนะสุ่มโห สุ่มแบบโหหนักหนาสาหัสแม่ง4ดาวไม่ออกเลยนะครับผมนะแล้ว rate มันก็ไม่ใช่น้อยๆด้วยนะแต่4ดาวเนาะนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็เนาะ ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสตันนิดหนึ่งนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ